คำอวยพรในวันตรุษจีนมีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยจ้า 大家好สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สวัสดีภาษาจีนฮั่นหยู่เหากับ JJLIN ค่ะ วันนี้นะคะเป็น อี พี แรกขอเปิดรายการมาในบรรยากาศแสนสุขบรรยากาศชื่นมื่นกับเทศกาลตรุษจีนของคนจีนนั่นเองค่ะ เทศกาลตรุษจีนนะคะ เป็นเทศกาลที่แบบโหหยุดก็ยาวแล้วก็มีความสุขรื่นเริงนะคะ นึกถึงตรุษจีนนึกถึงอะไรคะ นึกถึงอั่งเปาใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะ JJLIN ได้ขนทัพนะคะคำอวยพรดีๆ ในวันตรุษจีนมาให้กับทุกๆคนเลยจ้า มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นค่ะ มารู้จักตรุษจีนกันก่อนนะคะ ว่าตรุษจีนในภาษาจีนเรียกว่าอะไร ตรุษจีนในภาษาจีนนะคะ เรียกว่าชุนเจี๋ยชุนเจี๋ยค่ะ ชุนเจี๋ยเนี่ยแปลว่าตรุษจีนนะคะ หรือแปลตรงตัวแปลว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ เพราะคำว่าชุน ชุน ชุนตัวเดียวนะคะ แปลว่าใบไม้ผลิค่ะ ซึ่งคนจีนเนี่ยถือว่าเทศกาลนี้เนี่ยเป็นเทศกาลปีใหม่ของคนจีน และเป็นปีใหม่แห่งการเพาะปลูกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำอวยพรคำแรกนะคะ JJLIN ขอเอาให้ประโยคนี้เลยค่ะว่าชุนเจี๋ยควายเหล่อชุนเจี๋ยควายเหล่อแปลว่าสุขสันต์วันตรุษจีนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หรือเราอาจจะพูดได้ว่าซินเหนียนควายเหล่อซินเหนียนควายเหล่อเพราะเนื่องจากแบบวันตรุษจีนก็ถือเป็นวันปีใหม่ของคนจีนใช่ไหมล่ะคะว่าเราก็เลยพูดได้ว่าซินเหนียนควายเหล่อได้เหมือนกันนะคะ หรืออันนี้ค่ะ อันนี้จะพามาดูอันนี้คือแบบเป็นคำฮิตติดหูคนไทยค่ะ กับจีนกลางคำนี้ว่าซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉายซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉาย ประโยคนี้มีอะไรบ้างค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉายที่แปลว่าขอให้ร่ำรวยและสมหวังในวันตรุษจีนเนี่ยเริ่มต้นด้วยซินเจิ้งหรูอี้ใช่ไหมคะซินเจิ้งหรูอี้เนี่ยแปลว่าขอให้สมหวังสมปรารถนาในปีใหม่หรือในตรุษจีนวันนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะซินเหนียนฟ้าฉายซินเหนียนฟ้าฉาย แปลว่าขอให้ร่ำรวยในวันตรุษจีนค่ะ และถ้าเราอยากจะอวยพรคำอื่นๆนะคะ ใช้คำว่าจู้หนีจู้หนีซึ่งจู้หนีแปลว่าขอให้คุณ เพราะหนีเนี่ยแปลว่าคุณนะคะ จู้หนีมานำหน้าประโยคคำอวยพรอื่นๆค่ะลี่หรูจู้หนีว่านชื่อหรูอี้จู้หนีว่านชื่อหรูอี้แปลว่าขอให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในวันปีใหม่นี้นะคะ หรืออาจจะอยากจะบอกเขาว่าเนี่ยขอให้ค้าขายร่ำรวยจู้หนีเชิงอี้ซิงหลงจู้หนีเชิงอี้ซิงหลงขอให้คุณค้าขายร่ำรวยค่ะ หรืออยากจะบอกเขาว่าเนี่ย โหขอให้คุณเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง พูดได้ว่า 祝你身体健康祝你身体健康อ่ะต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากจะอะไรอีกอ่ะใครสายเสี่ยงโชคค่ะ คุณขาสายเสี่ยงโชคนะคะ เอาคำนี้ไปเลยค่ะ祝你好运年年祝你好运年年ให้แบบมีโชคกันตลอดปีเลยอะค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เอาไปอวยพรกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องคนรอบข้างเราคนรอบกายเรานะคะ อวยพรได้หมดเลยให้ชีวิตปังๆในตรุษจีนไปด้วยกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้เจเจหลินเนี่ยต้องไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนหงเป้าตัวตัวหลายได้อั่งเปากันเยอะๆกันเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้แล้วเป็นกำลังใจให้เจเจหลินในคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้ไปละ 春节快乐สุขสันต์วันตรุษจีนจ้า再见。